ทำไมคุณถึงเลิกเล่น Free Fire ไปอะครับ
เกมเปิดครับ
ทำไมคุณถึงเลิกเล่น Free Fire ไปครับ
ง่ายๆคือครับเกมกากครับ เกมไม่มีประตูครับ
ทำไมถึงมองว่าเป็นเกมกากครับตอนนั้น
ดูสาซื้อโคโน่มาเนื้อโคโน่กูอ่ะพ่อ
ครับเข้าใจครับ เพราะคุณคิดว่าคุณเล่นเก่งไหมครับ
ก็ได้ทุกตัวเออว่าได้ทุกตัวแค่นั้นแหละอืม อืม
ไอ้เหี้ยอย่างตึง ไป โชว์หน่อยครับว่าคุณตึงขนาดไหน
ผมเนี่ยครับ ถ้าผมกดก่อน CGG ไม่ได้เล่นนะครับ
คือคุณจะหมายความว่าถ้าคุณยังเล่นอยู่คุณจะตึงกว่า CGG เหรอครับ
แน่นอนถูกแน่นอน
โคตรโหด
CGG ก็แค่แบบเป็นมือ
นะคุณต้องโชว์แล้วครับว่าคุณโหดขนาดไหน
แน่นอนครับแต่กูตายคุณจะได้ คุณเชื่อใจในตัวผมได้เลยครับคุณ มินาโตะ
ได้ครับ ผมจะดูว่าคุณเก่งขนาดไหนนะครับ
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงผม
มาครับข้างหน้าครับข้างหน้าครับ
อยู่ไม่ห่วงผมไม่ห่วง ไม่ห่วง
ข้างหน้ามาแน่ครับ
โอ้โห
เฮ้ยตรงนี้ครับตรงนี้ครับผมเจอแล้วครับ เข้าหัวหนึ่งตัวครับ อู้เฮียโคตรเจ็บ
เราหนึ่งครับเราหนึ่ง
โอ้ยเฮียกูโดนแล้ว ว่าไม่ใช่แล้ว โอเคล้อมแล้วล้อมแล้ว ชุบกูดิชุบกูก่อน อย่าให้กูตาย เพื่อนมาแล้วเพื่อนมาแล้วเพื่อน
หมดครับหมดครับ
โอเคชนะแหละ
ครับตึงไหมครับ
ถือว่าตึงอยู่ครับ
ตึงไม่มีครับสองคู่ครับคุณทำอะไรได้บ้างครับ
ทำอะไรไม่ได้เลยครับเมื่อกี้
ตัวนี้เตะไม่ดีเลยครับ ดูครับ MVP ครับ MVP ดูบริบทมันด้วย
เว้ยโคตรตึง
ไม่ต้องชมไม่ต้องชมกูเขิน
ไอ้เหี้ย
ไม่อยากจะโชว์นะเดี๋ยวผมหน้าโชว์
ไม่มีเจ๊กปืนกันหรอ จิบมาแล้วนะ อ๋อ
เอาหนึ่งที่ไปหนึ่ง
สวยโอ้ยโอ้ยนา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 ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
แล้วก็
อืม
ดาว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 
มันเป็นเพื่อนซ้อนอยู่
ตายเลย ไม่ดีแล้วไม่ ดู กำลังเยอะอะไรนี่เลย ช่วยด้วย ช่วยก่อน ช่วยเพื่อนผมก่อนครับเพื่อนผมนอนอยู่ที่เลยเพื่อนมันอยู่ข้างหลังมันอยู่ข้างหลังมันอยู่ข้างหลัง
ขอบคุณนะ
อีกตัวมันอยู่ข้างหลังมัน อยู่หลังนี้เพื่อนเราติดครอบครัวอีกทีอยู่ที่ครอบครัว
ฮะ มันอยู่ไหนวะ
แล้วมันอัน
หัวข้างหลังแน่เจอแล้วเจอแล้ว
อีกตัว อยู่ข้างหลัง เดี๋ยวนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ตึงครับตึงครับทีเดียวตึงครับ
ก็พอได้อะครับ
บราซิบาเว มันหายมันอยู่บนหลังคามันอยู่บนตึกชั้นสองครับชั้นสอง ชั้นสองครับพี่เฟิร์สชั้นสอง
โอเคครับพี่
เข้ากับชาร์จครับชาร์จชาร์จชาร์จมันมีปืนด้วยใช่ไหมครับ
มีครับมีครับ เพื่อนมันอยู่ตรงนี้เพื่อนเจอแล้วเพื่อน อยู่ไหม
ไม่อยู่ครับมันหาย มันไปแล้วมันไปแล้วอยู่เลยอยู่เลย
กูเจอแล้วเพื่อนมันอยู่ตรงนี้มันไง
หมดแล้ว ดาวดาว ตัวล่างล่างบานล่างบานล่างบาน ล่างบานเราล่างบานเรา
โอเค นี่ไง
อ่อนครับอ่อนอ่อนอ่อนกลางครับกลางครับไม่อยากไม่อยาก
ถือว่าได้อยู่นะครับเนี่ย
เก่งครับเก่งเก่งมากเลย
รสชาติแห่งชัยชนะงำ
คือเพื่อช่วยคุณ มีปืนคุณสามารถซื้อปืนให้ผมได้ไหมครับ
ปืนอะไรครับ
ขอปืน
AK เหรอ อ๋อสไน
อันนี้ครับอันนี้
สไนเหรอ
ไม่รู้ ไม่รู้ คือซื้อแต่ ไม่มีก็คือ ผมไม่อยากโชว์ครับผมอยากโชว์ เล่นเกมนี้ครับผม น่ากูน่ากูน่ากู
เห็นแล้วครับผมเห็นแล้วนั่นไง
เอาเรื่องมัน ดาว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  ดาวเลยมันดาวเลย
ผมเห็นแล้วครับเพื่อนผมเห็นแล้ว ผมว่ามันน่าจะอยู่ด้านนู้นนะครับ
ด้านข้าง
นี่ไง
ดูหน้ากู หน้ากูหน้ากู
อยู่ไหนวะ
เปิดหน้ากู
โอ้ยสองสามตัวเลยนี่ว่ะ ชิบหายแล้วล้มหนึ่งใครล้มวะ
เจมเจ็บเจมเจ็บ เดี๋ยวบ้านเพื่อนในบ้าน
โอเคโอเค
ได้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 
บนหลังคาบนหลังคาเพื่อนบนหลังคาเพื่อน อ้าว ชนะเฉยเลยว่า
ดูเรื่องเขาเป็นมาทางนี้
ผมว่ามันชนะง่ายไปนะครับคุณนาย ทำไมคุณได้เอ็มนะครับเนี่ย ทำไมคุณได้เอ็มครับ
ไม่อยากจะโม้ครับ
เมื่อไหร่พวกนั้นได้ปวดหัวแน่
กูเก่ง